สุขขีมันเสมอมันเครือแก่ กันว่าอยากให้ลูกแพ้ให้เศร้าแง่แทนเศร้าแท่งเด้
คันบ่อยากให้ เจ้าแหน่เจ้าแจ้งเด้อ <laughs> ครับผมชายชนนท์มาพบกับพี่น้องอีกแล้วครับสวัสดีครับ
แม่นครับผม มื้อนี้มาสายๆครับ
โอ้ยบ่ต้องมาเช้าหรอก
พอดีกว่า สิเว้นว่างจากภารกิจการงานได้เนาะ
พวกเขามาแต่เช้าเห็นแต่ของแห้งกลับบ้านกันแล้ว
เอามา
มื้อนี้เอาไม้สายเนี่ยคาดว่ามีแต่แนวใด
แม่นบ่ว่าแม่นที่คลองแห่งคือกัน
แม่น บ่ของแห้งบ่มีดอก มายามใดสายบ่เคยพลาด
แม่นบ่
แม่นครับ
มีแต่พวด บ่เคยพลาดแต่มีแต่พวด
พวดพลาดว่ะ
โอ้ มื้อนี้จักสิได้บ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ล
ได้ไปว่าปานนั้น
งไป2 คันแล้วก็ตอนนี้น้ำมันเยอะครับน้ำเยอะแล้วก็
ก็เกี่ยวกับน้ำหน่อยน้ำไหลดอก
ปลายังไม่หิวข้าวมันก็เลยยังไม่กิน
มันต้องมีอาหารกินหมดหมู่หมดขึ้น
นั่นบ่
ก็ต้องว่านล้อมันไว้หมดขึ้นบ่ต้องให้พวกมันตกปลาได้กิน
วันนี้ ไม่มีใครมาเลยครับวันนี้อยู่กัน2 คนกับลุงชัย
มีกันสองคนครับผม พวกตกสำรวจครับ
ก็ <laughs> ตกสำรวจ
ตกสำรวจครับผม
โอ้โห ก็รอดูครับว่าวันนี้จะ มีแต้มไหม อากาศก็ค่อนข้างจะ
โอเคนะโอกาสโอเคนะ
โอเคครับ เย็นสบายนะครับลมแรงทั้งวันเลย ก็วันนี้ ลุงชายรัชชานวยเอ้ยลุงชายรัชชานนท์ก็ เติมมาตั้งแต่เช้าแล้วครับวันนี้แอบเติมมา
บ่ คาดหวังมันไว้กับมันเต็มที่แล้วมันนี่
คาดหวังว่า จะได้กี่ตัว
ไม่บ่ต้องเอาไปหลาย
ประมาณ เอาแค่
เอาแค่จัก
3 โมงนึงพอ
ตัวสองตัวนี่ล่ะครับบ่ได้หวังหลายแล้วก็สิอำลาพระอาจารย์เพิ่นไป
โอ้ แม่นบ่ โอ้
แล้วก็สิมาใหม่แล้วขอพรเพิ่นอีกรอบใหม่
แม่นบ่
แต่อย่าให้กลับไปมือเปล่านะครับผม ถ้ากลับไปมือเปล่านี่ตกกันบ่ครับนี่
อายเขาได้
อายแล้วเนาะ
<laughs>
เอาเงินเสียค่าบ่อนี่ไปซื้ออยู่ในตลาดบ่เวิร์กมอก็บ่ สิมานั่งเอาอย่าง
แต่มื้อนี้น่าสิ
มันได้ความเร้าใจครับผม
เงียบๆครับพี่น้องเพราะว่า
มันกินเป็นเวลาครับผม เราต้องรอมันหน่อย
เรามาถึง10 โมงพอดีเลยแล้วก็ลงเบ็ดเสร็จ 10 โมงครึ่งพอดี
ครับ
ตอนนี้ 10 โมงครึ่งแล้ว
ใช่มันต้อง
และ 10 โมงครึ่งนี้คาดว่า ไปถึง
ถ้าฮอด4 โมงครึ่งนี่ ถือว่าเฮาพลาดแล้วครับผม
พลาดแล้ว
เพราะมันหมดเวลามันกินแล้ว
แล้วเหยื่อ และที่สำคัญคือของเราก็เหยื่อเก่าด้วยครับพี่น้องเหยื่อเก่าแล้ว
เอ้ย เยอะมาก
ที่สำคัญคือ เราตีเบ็ดนะครับ อุปสรรคของเราวันนี้ก็คือนี่แหละครับ
ลมแรง
ลมมันแรงครับผมเพื่อนๆลมแรงแล้วเราต้องตีให้ถึง แต่มันตีไม่ถึงครับลมมันตีลงน้ำก่อน
ตีไปให้มองที่สงบสงบนะครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่ามันจะได้ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่าจะติด
อยู่แถวป่าผือนะครับต้องตีไปแถวแถวป่าผือ
ไม่ติด
บ่ซั่นถ้าจะเอาบักอากขึ้นมาให้เบิ่งครับ
<laughs> โอ้ยเป็นนั่นที
ต้องได้บักอากแล้วมื้อนี้บ่ซั่นบ่กลับบ้านขอนอนคืนอยู่นี่
ไปว่ากลับบ้านนอนเคลื่อนอยู่นี่เลย
แม่น
นอนเด้อเจ้าเดี๋ยวผมจะกลับมาลาอีกเทื่อนึง
ต้องนอนคืนอยู่นี่แหละครับผม
<laughs> โอ
คันบ่ได้บักอากนะลงทุนไป้หลายร้อยนะครับ
้ โอ ครับผม
ตั้งแต่ต้องหิวก็บ้านไปโตหนึ่งเหรอ
บักอากเป็นยังไงบักอากไง
บักอากคือบักไงแล้ว
อ๋อตัวใหญ่ๆหนึ่งตัว
ใช่
กะ รอติดตามไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆว่าวันนี้เราจะมีแต้มไหมเพราะว่า
ครับผม 4 โมงแรง5 โมงแรงพุ่นละ
วันนี้ค่อนข้างจะมาสาย
ปามจะเข้าชาร์จ
แล้วก็อีกอย่างคือ ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยมาถึงก็ใส่เลย
ติดภารกิจกันครับ
ครับผม ภารกิจเยอะครับช่วงนี้ ทั้งงานหนังงานโฆษณาแล้วก็งาน MV ครับ
แมนถึงล้างถ้วยพร้อมครับ
ถ่ายสลับสับเปลี่ยนกันไปมีล้างถ้วยด้วยลุงชายก็เพิ่งไปถ่าย
ล้างถ้วยก็แมน
MV ล่าสุดมานะครับโดนซ้อมจนเลือดอาบหน้าเลยครับผม
โอ้โหเบิ้งให้ได้
<laughs>
ห้าสุดๆ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกัน
ถ้า สมบทบาทนี่
เล่นเก่งขนาดนั้นเลยลุงชาย
สมบทบาทแห้ง
โอ้มีตีลังกาด้วยพี่น้องเดี๋ยวรอดูนะครับไปรอดูใน MV คนแก่ๆกระดู
ครับผม
กจะหักแหลไม่หักแหลกระโดดตีลังกาเหมือนเด็กเลยนะเดี๋ยวไปดูนะ
เอาใส่เฮ็ดได้เบิดแหละ
โอ้อ่ะเดี๋ยวไปล่อลุ้นกันครับว่าป้าที่เขาบ่เก่าครับพี่น้อง เงียบกิ๊บครับช่วงนี้
อย่าพึ่งมันนั่นเขาเป็นเวลา
อ๋อมันเข้าเป็นเวลา
ได้มานั่งโต๊ะเบิดขึ้นมันเข้าตอนตี 4
โอ้
ไปโศกปานนจันทร์นี่แหละตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
อ๋อ อ่ะ
แต่อันนี้จิบๆครับ
ครับผม อ่ะ
พักผ่อนหย่อนหำถือว่าพักผ่อนหย่อนหำครับผม
ย้อ นใจย้อนใจ
หย่อนใจบ่พักผ่อนหย่อนใจ
เออ เออ
บ่แม่นพักผ่อนหย่อนหำเด้อ ใช่บ่พี่
อ่ะเดี๋ยวไปตามดูกันครับผม เงียบไปเนาะ
คุณ มิดจริงๆครับผม ไปขายไว้ใกล้กันฟังน่ะเบ็ดลอกตัวละ300นึง
เงียบครับพี่น้องวันนี้
ขาดบัญชีจะล้วนหมด
ลมมันแห้งครับ พอลมแห้งเสร็จปุ๊บ
ปลาบ่กินยา
ปลาบ่กินเหยียบ <laughs> ปลาบ่กินเบ็ดครับพี่น้องเงียบกริบมื้อนี้ ลุงใจนางเหงาตุกมกอยู่ครับ
ก็ไปตลาดนี่คือคักกว่านี้เลยครับ
<laughs> จะไปเห็นยังล่ะตลาด
ตลาดนั้น แม่ค้านี่บริษัทจีนเสมอนะครับ
โอ้ตาขาย
ตักขายตังประทันนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
กันมาแบบนี้มันยาก
ยากอยู่ครับ
ใช้ความอดทนสูงนะครับ
อีกอย่างมันเป็นปลา
ที่เขาเลี้ยง
ที่เขาปล่อยธรรมชาติครับไม่ได้เลี้ยง
ธรรมชาติครับ
เขาปล่อยธรรมชาติแล้วก็มันค่อนข้างจะกินเบ็ดยากนิดนึง
ตาใหญ่ครับผม
แมนครับ
ทำแม่น้ำเนาะ
สู้ป่ะมันเนี่ยสู้ป่ะ
จากมันสิสู้บ่สู้ล่ะแต่เฮาสู้ไหวบ่ไหวซะล่ะ
สู้ไหวป่ะไหว อย่างน้อยๆวันนี้ให้ได้สัก2 ตัวกลับบ้านนะครับผม
อัน
<laughs> 2 ตัวกลับบ้านนะครับผม
ไก่ เอาสองตัวเองเหรอ
เอา2 ตัวก็พอ ผมกลัวมันจะไม่ถึง <laughs> โอ้
มันจะบ่ได้สักตัวนี่แหละปัญหาไง
มา ดูกันต่อไปครับผมตอนนี้เงียบมา1 ชั่วโมงแล้วครับเงียบจริงๆ เบ็ด2 คันครับ เมื่อกี้ดึงไปครั้งหนึ่งแล้วครับลุงชายนั่งเฝ้าเลยครับตอนนี้ ดูว่าลุงชายจะเอาตัวนี้ขึ้นได้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ดึงแรงอยู่นะครับผม เมื่อกี้ดึงปึกลงไปก็ถือว่าน่าจะเป็นปลานิลครับ น่าจะติดแล้วแหละลุงชายขึ้นมาเลย เดี๋ยวมาดูลุงชายนะครับ จะร่วงหรือจะแห้ว
ปลาน้อย
จะร่วงหรือจะรอดปลดล็อกก่อนปลดล็อกก่อนปลดเบรกก่อน นะ กระตุก อยู่วะ หนักวะ อยู่วะ โอ้โห ดูท่าดึง ไม่น่าจะได้ตัว
น่าจะได้เลย
เนอะ หนักอะไร หนักโคน รีบหมุนที่มันหลุดโอ้ย
เฮ้ยสู้อยู่
มันสู้อยู่ว่าสันว่าพี่น้องแม่นปลาอย่างเราเนี่ย มาแล้วตัวแรกของลุงชายวันนี้
แต้มหนึ่งครับผม
มันอยู่บ่ ไหนปลาเป็นตัวจังไดปลาลุงชายเนี่ยโอ้ย นี่เด้ ปลาตองครับพี่น้องหมุนติ้วติ้วอยู่ตัวหล่อแต่กันเลยลุงชายก็ได้
เอ้าสุด
โอ้ยลุงชาย ติดแต้มแรก
ครับผม
ลองดูฝีมือลุงชาย หลุดครับเพื่อนๆ
แต่ไม่ผ่านอย.ครับ
ไม่ผ่านอย.
ไม่ผ่านอย.ครับผม
หลุดโอ้ยลุงชายไปหยุดดู
แต่ไม่เข้าใจใช้ไปเบรกกลางทางมันก็เลยมีแรงกระชากหนีไป
พลาดไป1 ตัวแล้วครับผม ก็เดี๋ยว
ตัวใหญ่พอไหม
มารอดูแต้มที่2ว่าลุงชายจะเอาอยู่หรือเปล่า
ถ้าเอามาอยู่แต้มสองคงเข้าตลาดแล้วครับ
เข้าตลาด <laughs> ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดลักทรัพย์ครับ
โอ้
เขาลักทรัพย์เราอย่างเดียว
เดี๋ยวไปรอลุ้นพร้อมๆกันครับผม ติดแล้ว มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลาอะไรเนาะ ตัวใหญ่อยู่ข้างใช่ หนักอยู่หนักอยู่ นี่ครับ
แต่เพิ่งหลุด
ห่วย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 
โอ้โห
ห่วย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 ทำไมมัน วิ่งทวนน้ำปลาอะไรวะเนี่ย
ไปทานอะไรครับ
ไม่ใช่หลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วมั้งเนี่ย ลุงชายไปเร็ว หลุดไหม
ยัง
โอ้ยปลานี่โอ้ยตกน้ำตกน้ำ
เดี๋ยว
ตกน้ำตกน้ำ <laughs> โอ้
ฝา หายยัง
<laughs> ปลาจระเม็ดโอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยขึ้นเลย
หมายแรกมาแล้วครับอันนี้สีมือลุงชายเหรอเนี่ย
ครับผมเบ็ดผมเลยครับ
นั่นบ่เอาตัวนู้นก็ติดแล้วเร็วๆลุงชายไปเอาตัวนู้นเร็วๆเร็วๆวาง ปลดลอกปลดลอกปลดลอกปลดหน้าลอกปลดปลดปลดเอากระตุกกระตุกจึ๊บ
โอ้หนักเลย
เอาดึงขึ้นมา อยู่บ่
ด
มาบัดมา
ู
มาก็มาพร้อมกันครับ
โอ้หนักหนัก หนักเลยล่ะนี่
<laughs> มาก็มาพร้อมกันแล้วครับทีนี้เอา
โอ้ย
เร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆรู้แล้วหมุนเร็วๆปลามันทวนน้ำ
หมอเมื่อกี้มันหนักแล้วมันก็ไปแล้ว มันไปแล้ว
ไม่ไปไม่ไปหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆ
ไปแล้วเมื่อกี้หนักอยู่
หมุนหมุนหมุนอย่าหยุด
ไปแล้วไปแล้ว
หมุนอย่าหยุด <laughs> ลุงชายชอบไปหยุดกลางคัน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
หลุดแล้วเหรอ ลุงชายเอาไม่ทันอีกแล้วพี่น้อง
เมื่อกี้มันหนักอยู่
หลุดไปอีกแล้ว
หลุดไปอีกแล้วครับผม
<laughs> โอ้ย
เมื่อกี้มันหนักอยู่
ลุงชายเอาไม่ทันครับแกไม่ตึงมือนะครับ
ใช่ผมก็เจ็บก็ไหนแต่ว่าหนักเลย
<laughs> ยัง อยู่วะอยู่วะอยู่แล้ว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 
เอาแล้ว
อยู่วะบัดนี้ อยู่วะ
ว่า
อยู่อยู่ อยู่ โอ้ย
แล้วบอกนะโอ้ย
ปลาไม่ใหญ่
ไม่
มา ปลาอะไรไม่รู้
กล้องไว้เปิดกล้อง
เปิดแล้วเปิดแล้ว มา ปลาอะไรเนาะ ปลานิลแน่เลย มันก็ไม่ค่อยมีแรงสู้
โอ้
<laughs> โอ้
เอ๊
มาอยู่มาอยู่ ปลานิลครับโอ้ มันแมนบ่ล่ะลุงชายตัวแต่เจ้าของ โอ้ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอามาหมุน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 
อันนี้อ
อยู่บ่อยู่บ่
ยู่ครับ
อยู่ครับอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นหมุนไปเรื่อยๆ
อะไร
อย่าทำแบบนั้นหมุนไปเรื่อยๆ
อยู่ครับผม
อยู่นะอยู่นะ
สวิง
สวิงบ่ต้อง
โอ้ยสวิงมันตั้งเพราะว่า
จะเอาขึ้นได้ไหมเดี๋ยวมาดูลุงชายครับ พลาดมา4 รอบ 5 รอบแล้วลุงชาย นู่นน่ะเดินไปนู่นเดินไปนู่นนู่นเอาขึ้นช่องนู้น ปลาอะไรเอ่ยปลานิล ถ้าหมุนง่ายๆอย่างนี้ปลานิล โอ้ เอาปั๊บ
เอ้ยไงเด้
โอ้ยตะเพียนใหญ่โอ้สวยสวยสวยตะเพียนใหญ่
เอ้ย นี่
แม่โอ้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 ผมจับให้ผมจับให้อ่ะ ไปลุงชายไปจับปลาจับปลา โอ้มาแล้วครับ มันถึงเวลาของปลากินแล้ว สายนี้โอเคเลยครับเพื่อนๆ
ครับผม ให้จับหาง้กับหัวโชว์เบิ่งเลย
โอ ตลอดลุงชายนี่เวลาดึงปลาปุ๊บชอบเบรกชอบหยุดฟังปลา จะไปหยุดทำไมนี่ตัวใหญ่ครับได้ลาบแล้วลุงชายมันนี่
นี่ครับผม โอ้ตัวนี้โอ้ที่มากเลย
<laughs> อ่ะไปเอาเหยื่อมา เอาปลาใส่กระมังแล้วก็ไปเอาเหยื่อมาครับ โอ้พี่น้องเอ้ย มีงูเข้ามาใช่งูหรือเปล่า
แม่น
งูกระบะเฮ้ยระวังนะมันมีพิษนะ อุ้ยมีพิษนั่นน่ะ
มันจะมากินปลาเขา
อุ้ยงูนี่มีพิษงูนี่มีพิษ อุ้ยมีงูเข้ามาจะกินปลาด้วยครับ
กินมันตายเลย
เฮ้ยปลากินของเราเร็วๆลุงชายลุงชายเร็วๆ เฮ้ยไม่ดังแล้วลุงชาย ไปแล้วมั้ง ถ่ายให้หน่อยไปแล้วมั้ง
นั่ง
อยู่
เอาอยู่เฉย
เอาถ่าย มาแล้วครับเพื่อนๆมารอบดึกปลาอะไรไม่รู้ ไม่ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก็น่าจะใหญ่อยู่เพราะมันดึงเบ็ดดังได้นี่
โอ้นั่นดิ
มากับ ปลานิลแน่เลย ปลานิลใหญ่ครับโอเค
โอ้ปลานิลไง
โอ้
โอ้ปลานิลใหญ่
ปลานิลใหญ่ครับโอ้โหไซโลครับเพื่อนๆใส่โลครับใส่โล
นี่ครับผม นี่ครับ
โอเคครับ ไซโลครับลุงชายไซโล แม่เป็นไงล่ะเบิ่มเลยครับอู้
จับไป
ถือกันอู้นั่นนู่นก็กิน
โอ้ขวดกระหล่นแล้วบาทหนึ่ง
ดึงถ่ายไว้ มันยังไม่ติด
ติดแล้วติดแล้ว
ยัง มันแค่ดึงเฉยๆ
ดูครับ ดูครับท่านผู้ชม
ยังไม่ติด อันนี้กำลัง มันกำลัง ดูดอยู่ยังไม่ติด
นี่ครับเห็นไหมครับ
ถ้าติดมันจะร้องวีดวีด สวายจ๋า
มาเถอะ
ขอสัก3ตัวสิ น่าจะตัวเล็ก อันนี้น่าจะแค่ชนสายไม่ใช่
เรากำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับผม สักหน่อยอีกสักหน่อย ครับ อ๋อคำเอาดี
ถ่ายมาลุงชายถ่ายมาเดี๋ยวลองขึ้นดู ผมว่าน่าจะตัวเล็กกิน ตัวเล็กกินอ่ะ
ไป เฮ้ยแห้ง
ว่า เอาอยู่เว้ยคุณชาย
เอาอยู่เฉย
อยู่
บ่วัดแห้งปานนั้นบ่เป็นบ่ปานน่ะเพิ่นแต่อยู่
ปลานิลนะมั้ง
โอ้น่ะอีหลี
นู่น ปลานิล
สู่น้ำ
ถ่ายดีๆอย่าให้เวียนหัว ถ่ายดีๆอย่าให้เวียนหัว
มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
สะเทินน้ำสะเทินบกเลย
มันมาแล้วครับ
ปลานิลใหญ่ครับโอเคอยู่ โอ้ย
ได้อยู่
โอ้พอฝ่ามือครับพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับผม
ตัวนี้ประมาณ7 ขีด 6 ขีด
ครับผม พ้นได้ครับผม
มาวาง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าขอปิดอีกรอบนึงเพราะพอจะกลับปุ๊บปลามันเข้าครับ ปลามันกินช่วงเย็นครับเพื่อนๆมาแล้วครับ5 ตัว 6 ตัวแล้วครับ ถือว่าโอเคครับวันนี้ก็ไม่อายครับไม่อายใครครับ
ประสบความสำเร็จครับผม
ตัวใหญ่ครับ 4-5 โลอยู่ครับ
ได้อยู่
<laughs> ลงไปลึกๆครับ โอ้นั่นแหละ คำคม
บ่อยากหนีจากเจ้าเวลานั้นมันมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นมันไหลมากครับผมแต่ลมน้ำตกป่าไปกินเบ็ดแล้ว
ท่านบ่อยากให้ลูก แพ้ก็อยากให้เศร้าแง่เศร้าแท่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกขี้มันให้เสมอมันเคยแก่กันบ่อยากให้ลูกแพ้ก็ให้เศร้าแหน่เศร้าแทงด้วยครับผม
<laughs> อ่ะเวลาเบิดเวลาครับผมแต่จังไหน
ครับผมลาก่อนครับ
ถ้าปลากินอีกอะเดี๋ยวสิประมวลพาไปเบิ่งครับ พอกันไหมเทปหน้าครับว่าพวกเขาสิไปใส่กันกะฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้กับผมแมนพรหมจันทร์แล้วก็รุงชายราชานนท์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ไปเบิ่งปากก่อน